กราบสวัสดีท่านผู้ชมในช่วงเย็นๆอย่างนี้นะครับ ตอนนี้5โมงเย็นนะฮะกับ คิวเคลือบแก้วแล้วก็งานเคลือบแก้วในวันนี้นะครับ ในส่วนของรถ Harley Davidson Low Rider S นะครับสำหรับสเปคหรือว่าสรรพคุณคันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดให้ฟังกันอีกทีหนึ่งว่ามีอะไรแต่ว่าจะพูด แทรกๆไปเรื่อยๆเนาะโอเคด้วยหัวข้อเคลือบแก้วมอเตอร์ไซค์เคลือบแก้วฮาร์เลย์ง่ายๆนะครับถามว่าเคลือบแก้วเนี่ยง่ายๆฮะเห็นไหมแค่เราทาทุกส่วนนะครับสำหรับที่เราทำเนี่ยเราทำทุกชิ้นนะฮะง่ายๆคือไม่ต้องคิดเยอะครับทำทุกชิ้นทำทุกส่วนที่เราเห็นนั่นเองนะครับส่วนไหนเป็นสีเคลือบด้วยตัวที่ใช้เอาไว้เคลือบสีส่วนไหนเป็นสีที่เอาไว้เคลือบล้อจะเป็นตัวที่เอาไว้เคลือบล้อโดยเฉพาะนะครับสำหรับตัว Harley Low Rider S ตัวนี้นะครับสำหรับสีล้อเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัว เลเบลหรือจะลายตรงนี้สีเดียวกันเลยเป็นคล้ายๆกับสีน้ำตาลไหมนะครับอันนี้เป็น Low Rider S นะครับแล้วก็ในส่วนที่ผมเห็น แตกต่างกับรถตัว Low Rider ตัวอื่นก็คือจะมีดิสเบรกคู่นะครับแล้วก็โช้คหัวกลับด้วยโช้คหัวกลับเนี่ย นะตัว Low Rider ตัว 2019 จะเป็นโช้ค ปกติไม่ได้หัวกลับอย่างนี้นะครับ ส่วนคันนี้นะฮะก็จะเป็นอีกหนึ่งคันนะฮะใน8คันนะตอนนี้ในประเทศไทยณเวลานี้นะมีแค่8คันนะ กับราคาปกตินะครับที่เป็น Low Rider ครับประกอบไทยแล้วก็ซื้อในไทยก็อยู่ประมาณ 900,000 ประมาณ 900,000 แต่ว่าคันนี้ 1.35 ล้านนะฮะแต่ว่าประกาศราคาจริงๆที่นู่นก็คือประมาณ 1.5 ล้านนะฮะแต่ว่าตอนนี้อยู่ที่ 1.35 ล้านในลูกค้าบอกมานะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ค่อนข้างสวยเลยเข้าประเด็นเรื่องของการ เคลือบแก้วมอเตอร์ไซค์ง่ายๆที่ผมบอกว่าเคลือบแก้วมอเตอร์ไซค์ง่ายๆของทางร้านเราเนี่ยฮะแต่กระบวนการการเคลือบเนี่ยไม่มีขั้นตอนไหนยากครับง่ายสุดคือการเคลือบครับแต่ขั้นตอนก่อนที่จะมาเคลือบนะฮะไม่ว่าจะเป็นการทำความสะอาดก็ตามขัดผิวก็ตามถอดชิ้นเล็กชิ้นน้อยที่สามารถถอดได้ก็ตามนะครับขั้นตอนเหล่านี้ต้องระมัดระวังจริงๆนะครับขั้นตอนอื่นๆเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับ การเคลือบแก้วเนี่ยไม่ได้ยากนะครับเพราะว่าก็คือทาสารเคมีตัวหนึ่งนะครับที่เป็นสารแข็งเนี่ยเข้าไปที่ตัวรถนะครับแต่ก่อนที่มันจะทาได้นะครับก็ต้องขัด เตรียมผิวให้เรียบร้อยเสียก่อนเรื่องของความสะอาดไม่ต้องพูดถึงฮะ ล้วงจนกว่าจะหาไม่เจอครับ เอาให้ลูกค้าไม่กล้าขี่เลยทีเดียวนะครับอย่างตอนนี้กำลังเคลือบอยู่ในส่วนที่ไม่เคยคิดว่าจะเปิดมาดูนะฮะตรงนี้มองไม่เห็นนะก็เคลือบนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับเคลือบง่ายๆครับไม่ต้องคิดอะไรเคลือบทุกชิ้นที่เห็นเคลือบทุกชิ้นที่สามารถเคลือบได้ ชิ้นไหนเคลือบไม่ได้ก็ลองเคลือบดูครับก็ในส่วนงานของเรานะครับก็จะเป็นในการเคลือบอย่างนี้ในทุกๆคันถามว่าเวลาในการทำอย่างที่เห็นอยู่นะ ตั้งแต่ช่วงสายๆเนาะคันนี้มาประมาณเที่ยงเนาะไม่สายเที่ยงเลยจนตอนนี้ 5 โมงเย็นฮะตั้งแต่การล้างรถนะครับ การเตรียมผิวนะฮะ แล้วก็มาเนี่ยเพิ่งได้เคลือบแก้วเนี่ย5 ชั่วโมงนะครับ ไม่ธรรมดานะครับก็อย่างที่ท่านเห็นนะ รู้สึกว่าจะหยุดไม่ได้หยุดพักกินข้าวด้วยอาจจะแบบหยุดพักกินน้ำกินอะไรที่เล็กน้อย5 ชั่วโมงนี้ยังไม่ได้เคลือบยังเคลือบไม่เสร็จรอบแรกเลยนะ โอเคไหมสำหรับการเคลือบแก้วของเรานะครับอย่างที่ผมบอกนะครับยิ่งเป็นมอเตอร์ไซค์เนี่ยจะยิ่งค่อนข้างนานมากๆเลย ยิ่งเป็น Harley Davidson นะที่ต้องใช้ความระมัดระวังในการทำงานที่ค่อนข้างเยอะมากๆรถไม่เงาก็ยังไม่เคลือบเนี่ยส่วนนี้นะครับของฮาร์เลย์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นหน้ากากรุ่นเล็กรุ่นใหญ่จะบอกว่า เตรียมผิวยากมากนะครับต้องใช้ สมาธิในการทำนะครับพอสมควรเลยครับชิ้นเล็กๆน้อยๆทุกชิ้นนะครับเนี่ยบางโคนหน้านะฮะตอนแรกจะถอด น็อตถอดยากไม่ถอด เนี่ยขัดยากมากนะครับต้องเบ็ดซ้ายทีขวาทีนะฮะในส่วนของคันนี้นะครับโลไรเดอร์ตัวนี้นะฮะ สังเกตชิ้นพวกนี้จะเป็นคล้ายๆกับยิงทรายจะเป็น สีออกย่นนิดนึงเหมือนสีย่นน่ะ เหมือนฝาเครื่องยนต์น่ะทนความร้อนด้วยนะครับเนี่ยพวกนี้นะ สวยมากนะครับซึ่งตัวโลไรเดอร์ตัวนี้จะทำให้สีตรงนี้มันทำให้รถรุ่นนี้กลายเป็น มีความดุดันนะ สวยขึ้นมา เลยทีเดียวแต่ส่วนนี้ผมว่าพัฒนามาจากปีเก่าๆเมื่อก่อนมันจะเป็นยิงทรายเลยเวลาเคลือบแล้วก็เคลือบไม่ค่อยติดแต่ตอนนี้เราน่าจะเคลือบได้เดี๋ยวเราลองเคลือบดูฝาเครื่องนี่ลองเคลือบด้วยนะ ตรงนี้ลองเคลือบด้วยเลยนะ เพราะว่ามันเนี่ยมันได้นะเดี๋ยวมันมีความแตกต่างความเงามาเลย ของตรงนี้ เย่เย่ตรงฝาเครื่องนี้เคลือบได้เลยนะ โอเคนะ จะใช้เวลานิดนึงนะครับ แล้วก็ในส่วนของคันนี้เปลี่ยนท่อมาแล้วถ้าท่อเดิมจะเป็นท่อสีดำยาวๆ2อันนะครับ ก็ หลายๆส่วนนะครับสวยงามจริงจังนะฮะ กับรถโลไรเดอร์นะครับเป็นรถที่ คล้ายๆทรงไดน่านะช่วงนี้ ทรงไดน่ามาแรงนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่วัยรุ่นทั้งนั้นเลยนะขับขี่รุ่นนี้นะครับ ดูแก๊งสเตอร์ดีนะครับ สวยไหมแล้วก็ในส่วนที่เห็นณตอนนี้นะฮะปกติไดน่าจะเป็นโช้ค ตรงนี้แต่ว่าอันนี้โช้คอยู่ด้านใน โช้คอยู่ด้านในนี่เลยนะครับเด้งจากตรงกลางเข้ามานะครับก็ทำให้เห็นถึงในส่วนของล้ออย่างเต็มที่สังเกตนะฮะล้อด้านหลังล้อด้านหน้า วงล้อแตกต่างกันซึ่งปกติถ้าเป็นรถบิ๊กไบค์หรือว่า superbike จะอยู่ที่ประมาณ หลัง17หน้า18อะไรเงี้ยนะฮะแต่คันนี้นะครับหลัง16หน้า19นะครับจะเห็นแล้วว่ามันมีความแตกต่างของขนาดล้อค่อนข้างเยอะนะ แต่ว่าความกว้างของล้อเนี่ยตอนนี้ใหญ่มากนะครับ 180 นะ หน้ากว้าง 180 หน้ายาง 16 70 นะครับ แก้มยางค่อนข้างเยอะเลย ไม่รู้จะอัพดีหรือเปล่านะครับ แต่ดูแล้วดูจากสวิงอาร์มแล้วเนี่ยน่าจะสามารถใส่วงล้อได้กว้างกว่าเดิมอีกเล็กน้อย ถ้าใจไปอะไรก็ทำได้ครับ แต่ลงวงหน้าเนี่ยคือ 19 นิ้วนะฮะ 19 หน้ายางอยู่ที่ 110 90 19 ก็เป็นความแตกต่างของล้อหน้าล้อหลังที่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว อย่างที่บอกนะครับทุกๆส่วนถ้าส่วนไหนเคลือบได้เราเคลือบทั้งหมดนะครับ ไม่ต้องคิดเยอะที่ผมบอกว่าการเคลือบฮาร์เลย์ง่ายๆเนี่ยคือเคลือบทุกอย่างที่เห็น แต่ก่อนจะเคลือบได้เนี่ยก็ทำทุกชิ้นที่สามารถทำได้เช่นกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำความสะอาด ถ้าถอดรถได้ก็พยายามถอดแล้วแหละนะฮะแต่ถอดเท่าที่ถอดได้เพราะว่าผมไม่ใช่ร้าน ที่สามารถถอดอย่างนี้ได้ทุกอย่างนะครับจะถอดได้แค่ระดับหนึ่งนะครับ ถอดเท่าที่ safe ได้ครับถ้าถอดมากกว่านี้เดี๋ยวมันจะไม่ safe นะครับ สวยงามเนาะสำหรับไดนาไม่ใช่ไดนาสำหรับ Low Rider ตัวนี้นะฮะ ที่บอกนะครับเป็น Low Rider ปี 2020 นะครับเป็น Low Rider S นะครับเครื่อง 114 CI ก็ประมาณ 1,800 cc นะครับเครื่อง V Twin นะครับเป็น V อ่ะ นะครับลูกสูบ V นะครับเป็นเอกลักษณ์ของฮาร์เลย์เขาอยู่แล้วนะครับเป็นระบบสายพานนะครับ ล้อแม็กนะครับเป็นสีเดียวกับตัว เลเบลเลยข้างหน้านะครับสวยงามแล้วก็ในส่วนของ ชิ้นส่วนที่เคยเป็นโครเมียมมาก่อน นะครับทำเป็นสีย่นหมดเลย มันไม่เชิงยิงทรายนะมันดูลื่นอยู่นะ โอเคเลยสำหรับตัวนี้นะฮะเคลือบไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันจะดูเข้มขึ้นนะฮะเห็นไหม ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ในตรงนั้นเดี๋ยวพยายามเคลือบเนาะ นี่ครับ งานวันนี้ละเอียดจัดๆจริงๆนะฮะสำหรับคันนี้นะเดี๋ยวทำเสร็จเนี่ย เราก็จะพาไปอบตัวด้านนอกนะครับแล้วพรุ่งนี้ก็มาเคลือบกันอีกหนึ่งเบอร์ นะครับสำหรับรถ Harley Davidson นะครับ Low Rider S คันนี้นะครับ 2020 นะครับก็กำหนดส่งงานวันเสาร์แล้วนะฮะสามารถทำได้นะครับอย่างที่บอกนะครับหลายๆคันเนี่ยต้องใช้เวลาในการทำงานที่ค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับรถที่ไม่มีไกด์ไม่มี กระเป๋าข้างเนี่ยจะค่อนข้างไวหน่อยนะครับ อันนี้ไม่อันอย่างนี้ไม่นับว่าไกด์นะมันแค่หน้ากากถ้าไกด์มันจะใหญ่ๆหน่อย นะครับอย่างเป็นพวก Road Glide พวกนี้น่าจะกว้างๆหน่อย รถคิง ก็มีบางตัวก็มีนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะฮะไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วก็ไม่ขอถ่วงเวลาละต่อก่อนนะฮะสำหรับ Harley Davidson Low Rider S คันนี้นะครับขอลาท่านผู้ชมไปกับความสวยงามขั้นตอนการทำงานอย่างนี้ไปก่อนนะครับถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเราจะพาไปดูตอนอบอินฟราเรดด้วยนะครับว่าข้างนอกจะสวยงามขนาดไหน สวัสดีครับ